สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้แอดมินมีแบ่งปันเลขเด่นหวยฮานอยนะคะนำมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะเป็นเลขเด่น3ตัวมา1ตัวซึ่งใช้ได้ทั้งบนและก็ล่างนะคะวันนี้เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับแนวทางหวยฮานอยในวันนี้นะคะเรามาดูเลขไหลกันต่อเลยค่ะว่าเมื่อวานนี้ผลรางวัลเป็นเช่นไรและเลขยังคงเดินต่อเนื่องอยู่หรือเปล่ากับเลขไหล278นั่นเองค่ะเพื่อนๆท่านใดที่เห็นเลขชุดนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะหาเลขเด่น2ตัวมา1ตัวมาประกบคู่กับเลขเด่น3ตัวตรงนี้เลยนะคะเมื่อวานนี้33832เราก็มาเลข2แล้วก็เลข8นะคะ2เด้งเลยทีเดียวค่ะทีนี้เราก็จะยังคงใช้เลขนี้เหมือนเดิมค่ะเราไปดูกันต่อนะคะว่าถ้าแอดมินจับคู่ให้เพื่อนๆจะมีเลขอะไรกันบ้างค่ะไปดูกันเลยนะคะมาต่อกันที่หวยฮานอยเช่นเดิมค่ะไม่ว่าเราจะเจอกันในทุกๆวันแอดมินก็จะมีเลขเด่นมาให้เพื่อนๆดูทุกๆวันเช่นเคยค่ะและในวันนี้นะคะเลขเด่น278จับคู่ได้ตามที่เห็นนี่เลยค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำเลขชุดนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ happy happy ปังปังกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละ100 200เอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ 1,000 นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ 100-300 นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก 2,000 ก็ตั้งเป้าไว้ที่ 300-500 ค่ะ และถ้าเรามี เงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย 3,000-5,000 นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ 500-1,000 ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่100 200 อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละ100 เติมทีละ200 เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า 20 บาท 30 บาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับการเล่นเลขรูด 19 ประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะ หน้าตาของเลขรูด 19 ประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้ 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ เลข 2 ตัวมา 1 ตัว ให้เล่นรูด 19 ประตูบนและก็ล่าง แต่ถ้าจะถามว่า ถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลข 2 ตัวมา 1 ตัวคืออะไรคะแอด คำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูด 19 ประตูล่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกัน เราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะ ออกจะเสียวหน่อยๆ นั่นก็คือเล่นแค่รูด 19 ประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะ เทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูด 19 ประตูบนล่างเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือให้เลขมา 2 ตัวนะคะ แล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียว ด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้นั่นก็คือเด่น7กับ8ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูดแต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้0กับ4ฟัน0ความหมายก็คือระหว่าง0กับ4เนี่ยไม่ชอบเล่น0กับ4ไม่ชอบเล่นเลข2ตัวจะเล่นเลขตัวเดียวก็เลือกเลข0ตัวเดียวได้นะคะหรือถ้าไม่เล่นเลข0ตัวเดียวชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะ 50-50 นะคะเพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะอันนี้ก็2ตัวมาตัวเช่นกันค่ะ2ตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลข4กับเลข9แล้วก็สแลชเลข4ความหมายก็คือให้เลข4กับเลข9เน้นเลข4นั่นเองค่ะตรงนี้ก็เช่นกันค่ะเลข3กับเลข0เน้นเลข0นะคะด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะและเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตองความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเทคนิคนะคะส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะ2ตัวมา1ตัวค่ะให้เลข2กับเลข0ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะคือตัวเน้นแสดงว่าระหว่าง2กับ0เนี่ยเน้นเลข2นะคะโอเคนะคะอันนี้ก็ค่ะล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไปให้เด่น6กับ7และเน้นที่เลข6นะคะตรงนี้ก็คือจับคู่ให้จับคู่ให้แล้วก็อันนี้มีเลข3ตัวให้แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้โอเคค่ะนี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะให้เลข4กับเลข5เน้นที่เลข4นะคะให้เลข2กับเลข3เน้นเลข2ค่ะอันนี้ก็ให้1กับ2แล้วก็เจาะส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะจะบอกว่ามีถูกแล้วก็มีฟันนะคะแล้วก็มีเจาะอันนี้ก็มีถูกมีฟันมีเจาะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือถูกเฉยๆแอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟันเราก็สามารถดูเองได้นะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะถูกค่ะมีเจาะด้วยมีฟันด้วยนะคะก็ตามนี้เลยค่ะไม่ยากนะคะเอาต่อไปค่ะหลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งความหมายก็คืออาจจะมีแอด 2-3 ท่านสลับกันมาวางเลขให้ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะหรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือก1คนและเลือก1อย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ และการเล่นเลขรูด 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ก็คือเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวเทคนิคของการลงทุนนะคะแอดมินจะให้ดูเป็นสรุปนะคะ อันนี้ในลักษณะตัวละ 1 นะคะ เราจะเทียบในอัตราส่วนตัวละ 1 นั่นเองค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นด้วยเทคนิคเล่นทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ทั้งบนแล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะ เราจะใช้ทุนอยู่ที่ 76 กำไรอยู่ที่ 14 นะคะ และถ้ามันเด้งนะคะบนล่างเราก็จะรับอยู่ที่ 104 นั่นเองค่ะ ในกรณีที่ 2 ค่ะ ถ้าเราเลือกเลขเฉพาะเลขเด่นมาแค่ตัวเดียวนะคะแล้วเรารูด 19 ประตูบนล่าง เราจะใช้ทุนอยู่ที่ 38 นะคะ แล้วก็ถ้าเลขมันเด้งนะคะถ้าไม่เด้งเราก็ได้ 52 แต่ถ้ามันเด้งบนล่างเราก็รับไปที่ 142 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ตัวเจาะล่ะ ตัวเจาะที่เป็น 2 ตัวบนล่างไปกลับนะคะ ก็จะใช้ทุนอยู่ที่ 40 กำไรที่ 50 นะคะ และถ้ามันเด้งบนล่างเพื่อนๆก็รับไปที่ 140 และนี่ก็คือต่ออัตราส่วนต่อ 1 นะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอัตราส่วนต่อ 1 เนี่ยเราจะต้องใช้ทุนประมาณนี้ ถูกไหมคะ และแอดมินก็แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตัวละ 1 เพราะว่าถ้าตัวละ 1 เพื่อนๆก็ดูอัตราส่วนที่จะได้นะคะ วันหนึ่งเราจะได้สักเท่าไหร่ และมีโอกาสในการตามทุนเท่าไหร่ ฉะนั้น เทคนิคในการเล่นก็คือ เราต้องมีงบหรือแบ่งเงินทุนออกมาไว้สำหรับตามเลข 6-8 รอบนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่ 1,000 เราก็ตั้งเป้าแค่ 100-300 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ 100 200 ก็รีบหยุดนะคะ เพราะว่างบ 1,000 บาท เวลาเอามาลงทุนแล้ว โอกาสที่เราจะต้องใช้ตามเลขประมาณ 6-8 รอบ ในจังหวะที่ถ้าเราบังเอิญเจอเลขมันหลุดพอดีนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคก็คือให้เพื่อนๆเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเนี่ยค่ะ เทคนิคมีทั้งหมด 3 ตัว เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวได้กำไรแล้วหยุดค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก 6 ตัวนั่นเองค่ะทำไมต้องเป็น 6 ตัวไม่เป็น 5 ตัว 5 ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ 5 ตัวก็ 50-50 นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน 6 ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า 6 ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ 60 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 30 นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ 60 ได้ 30 ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ 5 นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ 300 นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ 150 ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นทุน 600 ได้มาที่ 300 นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่ง ในห้องก็จะมีการวาง 10 บนรูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก 10 บน 6 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหมก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้ง 2 แบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ150 300 500 หรือแม้แต่ 1,000 อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน 8 ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน 8 ตัวมันจะมีทุนทั้งหมด 56 ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ 34 ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ 5 นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ 280 ได้มาที่ 170 ค่ะ ถ้าทุนตัวละ 10 นะคะ จะทุนอยู่ที่ 560 แล้วก็ได้มาที่ 340 นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี 5 กับ 8 แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้ง2ตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ
นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือแทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะ เรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ